ที่แพ่ไพศาลมานานนานผู้คนหมอกคลาดตายเงาดำมุมมองต่ำดังต้องหมดคาถาสวามิพักผูกรัดด้วยโซรวนทางจิตวิญญาณมือบอดทางปัญญาประชาชนผู้ก้นแน้นไดเศษเนื้ตอตอบแทนพระเชื่อบุญวา,าสนาศีสักศีมองมนุษย์กำหนดได้ด้วย ัลดตัวหมอต่ำยอมรับพิสารร้ายปิดหูปิดตาปิดกันปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเนื้อสิ่งด่งใดกดเกินการเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบา่าสมุนทางเสรีเท่าเทียมยกตัวขึ้นท่า ประชาชนผู้ประเสริฐมีเสรีทางความคิดพิน็จจากผู้มองสูงและเห็นปีศาในคราบเทวดาสร้างภาพมายาหลอกลวง,งให้ลุ่มหลอกสวัสดีครับท่านฟังที่รักทุกท่านครับ <ไป S 1> วันนี้นะครับชวนคิดชวนคุยของมหาวาลัยประชาชนนะครับ <ไป S 1> กับผมเพียงดินรักไทยนะครับเสนอตอนที่4ต่อนะครับ ตอนที่4เรื่องของการทำมาหากินของสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับเ,เราได้พูดกันมาแล้ว3ตอนนะครับตอนแรกก็คือการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์การลงทุนในการธนาคารและประกันภัยการก่อสร้างและการค้าวัสดุก่อสร้างนะครับวันนี้เราขึ้นตอนที่4เลยนะครับพี่น้องครับตอนที่4นั้นเป็นเรื่องของนะแม้ผู้เขียนเขาใช้คําว่าการครอบงาธุรกิจที่ดินและอสังหาริมทรัพย์นะครับแต่ที่จริงเราไม่น่าจะต้องแปลกใจนะครับว่า ส, Eve, God, สามัญกษัตร sí. ิย์นั้นเป็นพระเจ้าแผ่นดินนะเมื่อก่อนเราเรียกอย่างนั้นนะครับแล้วก็ระบบศักดินาเนี่ยก็เป็นเรื่องของกษัตริย์นั้นนะครับให้ที่ดินแก่คนที่รับใช้ใกล้ชิดนะครับลดหลั่นตามสักดินานะครับตามศักที่ให้นะครับเป็นพญาเป็นขุนและก็มีสักที่เป็นนาเนี่ยมีที่ดินนั่นแหละนะครับตามนั้นนะครับเมื่อก่อนมีทามีอะไรให้ด้วยนะครับแต่ก็มีการลดเลิกกันไปนะครับตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5 เรามาดูครับวันนี้ว่าในแง่ของการทำมาหา,หาเงินนะครับของสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นนะครับเ,ออเดี๋ยว,ยวต้อง escape ก่อนการทำมาหากินของสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นนะครับออในส่วนของที่ดินและกออ็สังหารีมทรพั์เนี่ยนะครับมันมีลักษณะอย่างไรบ้างนะครับเอาเป็นข้อมูลให้พี่น้องเอาไปพิจารณาต่อนะครับ าละ้นะคราวที่แล้วเราพูดถึงหมวดที่3วันนี้หมดที่4นะครับตัวอักษรรู้สึกจะอันนี้นิดหนึ่งนะครับขออนุญาตปรับนิดหนึ่งนะครับรู้สึกมันจะอยู่ผิดที่ไปหน่อยนะเดี๋ยวนะครับเออนะครับเดี๋ยวนะครับต้องปิดโหมดนี้ก่อนขออภัยนะครับเอาโผล่มาไม่เป็นไรครับนะเอาเอาตรงนี้พออ่านออกนะครับ พูดถึงเรื่องที่ดินเนี่ยสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยมีเยอะครับในย่านธุรกิจทางกรุงเทพทั้งนั้นะต่างจังหวัดด้วยนะครับก็ได้เปิดให้เอกชนเช่าที่ดินมาเนี่ยเนี่ยมีทั้งหมด3 0,000ื่นกว่าสัญญานะครับโอ้พี่น้องส0,000ืน000นะครับสัญญาแต่ละสัญญานั้นแต่ละปีก็ต้องนะัเช่ากันนี่มันบางทีมันหลายล้านนะครับคิดดูว่าสมมติเฉลี่ยว่าสัญญาฉบับหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก50ล้านนาะต่อปีนะครับอืม อาจจะเยอะไปสําหรับบางที่นะครับอันนี้มันมีอันเล็กๆเอาเป็นว่าเอาแล้วเอาสัก10ล้านก็พอเฉลี่ยทั้งหมดนะบางสัญญาอาจจะเป็นปีหนึ่งเป็น500ล้านอะไรเงี้ยสิล้านก็คือนะครับเพิ่มมาเป็น300ล้านนะฮะสามร้ 300, 300, อยสามร้ 300, อยสามร้อยโทษทีก็เป็นเป็นสามแสนล้านนะครับสามแสนล้านนะหูมหาศาลนะครับนั่นะนะอืมก็ ในนี้นะครับก็มีสัญญาที่ให้หน่วยทหารกว่าร้อยแห่งทั่วประเทศเช่านะที่ที่เป็นค่าทหารหน่วยงานราชการหลายส่วนนะครับเช่าในราคาสูงด้วยนะครับก็รีดออกจากเงินภาษีกรนั่นแหละนะครับเงินภาษีทนที่จะไปเสียกับการพัฒนาประเทศก็ต้องมาเสียกับค่าเช่านะซึ่งที่จริงของราชการมันก็ไม่ควรจะต้องไปเสียค่าเช่าให้ใครนะครับแผ่นดินนี้นะครับถ้าไม่ใช่ของประชาชนแล้วก็ต้องให้เป็นของราษฎรของส่วนกลางนะของของสาธารณะ นะครับแล้วทาหารนี่ก็รับใช้สาธารณะนะครับทำไมต้องมาเช่าที่นะครับนี่ก็เป็นคําถามที่ควรจะตั้งนะครับมีการเก็บค่าเช่าจากชาวนาในราคาแพงแม้จะถูกน้ําท่วมอันนี้นะขอหลักฐานหน่อยนะครับใครมีข้อมูลมีอะไรมีข้อเท็จจริงเนี่ยนำเสนอหรือส่งผ่านไปที่มหายาประชาชนได้นะครับผลผลิตเสียหายก็ยังเก็บค่าเช่ารวมถึงให้กรมชนรับผิดชอเช่าที่หลายพันไร่ในการผ่านน้าตามโครงการแก้มลิงในบริเวณจังหวัดสมุทรปราการเฉชิงเซาและชานเมืองกรุงเทพ แก้มลิงเ,เป็นโครงการในพระราชดำรินะครับไปเสนอชี้เป้าไปที่ไหนก็ต้องไปทําตามนั้นนะครับผ่านน้ําไปตามนั้นแล้วก็จะต้องไปเช่าที่นะแล้วที่ที่เช่านั้นก็เป็นกลายเป็นว่าเป็นที่ของทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์คือเงินทองมันหาง่ายเหลือเกินครับเนี่ยนะชี้นิ้วเอาได้เลยนะครับตั้งองค์กรองค์การต่างๆโอ้โหนี่สุดยอดครับสุดยอดนะถ้ามีอํานาจนะเงินทองหาง่ายเหลือเกินนะครับ บริษัทธนาคมและการพัฒนาจำกัดร่วมกับบริษัทก่อสร้างบุญชัยพาณิชย์ดำเนินการก่อสร้างโครงการทางยกระดับถนนบรมราชชนนีเพื่อผ่านไปยังที่ดินของศักดินานย่านตลิ่งช,ชันนะครับและพุทธมนตนแถมได้ภาพลักษณ์เหมือนเป็นถนนของศักดินาแต่ทั้งหมดใช้เงินภาษีของคนกรุงเทพกว่า5,000ล้านบาทใช้เหล็กและปูนซีเมนต์ของบริษัทในเครือทรัพย์สินสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะครับ บริษัทอีตันไทยนะครับแล้วก็บริษัทพรีมัสประเทศไทยเข้าจัดการธุรกิจอาหารอสังหาริมทรัพย์ในเครือสำนักง,งานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์โครงการถนนราชพฤกษ์ผ่านโครงการบ้านจัดสรรกลุ่ม property และ natural ที่มีธนาคารไทยพาณิชย์ถือหุ้นโครงการถนนคอนครอินผ่านโครงการบ้านจัดสรรในเครือเช่นเดียวกันโดยยุบโครงการบ้านเอ้อทอนในบริเวณถนนดังกล่าวเพื่อสร้างบ้านสัมมากรนขึ้นมาแทนนะครับสัมมากร โครงการทางด่วนบางพูนบางไซเป็นถนนลงในที่ดินของกลุ่มศักดินาจํานวนมากโครงการทางด่วนนะครับบางพูลบางไซทัทง้งทั้งที่บริเวณที่ถนนตัดผ่านมีประชาชนเบาบางอย่างยิ่งครับเนี่ยที่ดินนะครับมีอยู่เต็มเพราะฉะนั้นเรื่องการพัฒนามีคนพูดว่าที่ดินนะ,ะที่อยู่บริเวณกรุงเทพและชานเมืองเนี่ยเป็นของ ราชวงศ์ไทยเนี่ยเยอะมากแล้วก็นะครับการที่เศรษฐกิจมันกระจุกตัวอยู่ในกรุงเทพนั้นนะครับก็ถือว่าทําให้ที่ดินมีราคาแพงการที่จะไปสร้างรถไฟความเร็วสูงการจะย้ายเมืองหลวงอะไรต่างๆนี่ต้องทักษสินนี่หาเรื่องน <c> ะ <oughs> <c oughs> จะย้ายเมืองหลวงบ้างนะครับจะเอาความเจริญไปสู่ต่างจังหวัดบ้างนะครับมันไปกระทบกับรายได้แล้วก็ราคาที่ดินของใครฮะถึงแม้เขาจะยกย้ายถ่ายเทอะไรทันเนี่ยแต่ว่าเขาย่อมไม่ต้องการให้อะไรไปนะ ไปทําลายแหลง่งธรรมาหากินของเขานี่เขาว่ามาอย่างนี้นะครับข้อมูลทั้งหมดอย่างที่เรียนนะครับมันยังไม่สมบูรณ์นะครับแต่ละบริษัทที่กล่าวมานั้นระดับนี้ต้องถือว่าเป็นแค่การกล่าวหานะครับเป็นการกล่าวหาเพราะนั้นถ้าพี่น้องจะเชื่อหรือไม่เชื่อเนะี่ยพี่น้องจะต้องเอาข้อมูลหาไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับอันนี้ก็เป็นร่องเป็นรอยให้เห็นว่ามันเป็นธุรกิจที่ไม่มีการครอบงำนะครับในทุกด้านใช้อิทธิพลอำนาจ นในการสั่งการหรือตั้งองค์กรต่างๆมีตัวบทกฎหมายด้วยในะบางครั้งนะครับบ,รบังคับมีการล็อกสเปกกันในเชิงทำนะบริษัททำมาหากินแล้วเนื่องจากว่าบริษัทเนี่ยมันมีอยู่ทุกที่อ่ะจะไปสั่งอะไรใครเนี่ยมันง่ายโดยพาะยิ่งถ้าเกิดว่าบอกว่านะทำเพื่อพระองค์นะครับผมก็คิดว่านะหรือไม่ต้องไม่ต้องมีคนบอกอ่ะก็คนไทยก็มักจะเป็นลักษณะนั้นก็ไม่มีใครกล้าไปตรวจสอบด้วยอะไรด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นนะข้อมูลที่ จะต้องให้พี่น้องได้เข้าใจว่าระบบเศรษฐกิจของไทยนั้นผ่านมา4ด้านนี่นะครับธนาคารนะครับธุรกิจประกันภัยก่อสร้างนะครับแล้วก็ธุรกิจที่ดินและสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับสำนักง,งานส่วนทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์มีส่วนร่วมในการนะกำหนดทิศท,ทางนะครับแม้กระทั่งขอบเขตของการประมูลหรือว่าการล็อกสเปคต่างๆเนี่ยนะครับเกิดขึ้นก็ แน่นอนมันไม่ได้มีสำนักง,งานทรัพย์สินสมพระมหากษัตริย์ทำอย่างเดียวนะแต่มันมีกลุ่มที่เข้ามาร่วมทำงานเป็นบริษัทเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเงินแต่ละปีที่ถวายโดยสเสด็จพระราชกุศลอะไรต่างๆนั้นซึ่งไม่ต้องเสียภาษีก็เป็นอีกส่วนหนึ่งซึ่งนะครับมันมันเป็นเรื่องที่เราได้ยินบ่อยๆนะครับนอกนี้ผมยังไม่ได้พูดถึงเรื่องของตลาดหลักทรัพย์อีกอะไรอีกนะครับซึ่งนะเรื่องของการฟอกเงินต่างๆเนี่ยแล้วก็ทักษินนี่พี่น้องดูทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยแล้วเอาทักษิไอยู่นนย่นนีทห ทักษิณมันใหญ่ขนาดจะยึดประเทศได้หรือไม่นี่ผมก็ยังมานั่งคิดนะจริงๆเนี่ยผมที่มาสนใจทางนี้เพราะว่ามีคนเนี่ยกล่าวหาตระกูลชินวัตนนี่เยอะมากแล้วผมก็คิดว่าคุณทักษิณอาจจะเคยพูดเคยตอบเคยโต้อ,อะไรไม่รู้แหละแต่ว่าหลายส่วนเนี่ยผมจะต้องหาคําตอบให้ได้นะครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทําให้ผมต้องไปดูว่าประเทศไทยในใครรวยที่สุด แล้วบริษัทที่ว่าครอบงำประเทศไทยเนี่ยมันมีธุรกิจด้านไหนบ้างและทรักษ์นินนี่มีทรัพย์สินเท่าไหร่นะแล้วไปลงทุนอะไรที่ไหนอย่างไรนะครับระบอบทรักษินนี่ทักษินมันใหญ่จริงหรือไม่นะครับก็นี่ก็น่าจะให้คําตอบได้ส่วนหนึ่งว่าที่พูดมาสีหอย่างเนี่ยนะครับผมอยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับว่าตระกูลชินวัตรไปมีส่วนตรงไหนเรื่องที่ดินไอสอาอสริมทรั์เนี่ยนายกปูนี่ค่อนข้างจะนะถน,นัดทางด้านนี้นะแล้วก็มีนะคุณเชษฐานั่นแหละครับซึ่งเขาบอกว่าเป็นคน นะรู้จักกันมาทำธุรกิจใกล้ชิดกันมาถึงขนาดมีคนไปกล่าวหาเรื่องของโฟลซีซันนะครับก็ไม่รู้ละเรื่องนี้ผมไม่มีหลักฐานเหมือนกันแต่คนเขากล่าวมาอย่างนั้นแต่ว่าเมื่อมาเทียบกับนี่นะโครงขายที่เขาเยอะแยะมาหาศาลขนาดนี้เนี่ยนะครับก็จะสู้เขาได้ไมนะั้ยนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ครับเรื่องการกินรวบเรื่องของการใช้ข้อมูลนะที่อยู่ในหน่วยงานราชการแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ทางธุรกิจ หรือใช้อำนาจที่มีอยู่ไปบีบบังคับไปกําหนดสเปคไปนะล็อกอไปเกียร์เสียกันอะไรเงี้ยนะเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นในระบอบประชาธิปไตยไม่ว่าจะโดยใครก็ตามนะครับอันนี้เป็นตอนที่4นะครับพี่น้องครับเราจะมาพบกับหมวดที่5นะครับในในในคลิปอันหน้านะครับแล้วอย่าลืมนะครับ subscribe channel แล้วเสร็จร้แล้วปุว๊พี่น้องก็สามารถจะแสดงความเห็นได้ ผมขอต้อนยินดีต้อนรับข้อมูลจากทุกด้านนะครับข้อมูลโดยเฉพาะข้อมูลที่แย้งกับประเด็นที่เขานําเสนอมาหรือถ้าจะเป็นข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อเป็นประโยชน์กับสาธารณชนก็ถือว่ามาช่วยกันนะครับมาหาวิทยาลัยประชาชนโดยพวกเราเนี่ยประชาชนนะครับสร้างองค์ความรู้เพื่อประชาชนนะครับเราหวังสิ่งที่ดีงามจะเกิดขึ้นกับประเทศไทยด้วยการมีองค์ความรู้และความจริงนะครับแล้วก็พร้อมกับการสร้างวัฒนธรรมการแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดอย่างมีอารยะนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน แล้วเราจะพบกันใหม่ในคลิปตอนที่5นะครับตายเหงาปีศาที่แพ่ไพรสามมาหนึนนานกวดมอบคลาดตายเหงาดำหุมมองต่ำดังต่างมนคธาสวามิพัก ผูกรัดด้วยโซตรวนทางจิตวิญญาณมืดบอดทางปัญญาประชาชนผู้คนแค้นเลเศษเนื้ตอตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาสมศักดิ์สรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลตัวหมอบต่ำยอมรับวิสาตรา ปัญญาผู้คนณฉินตัวชูตนเนื้อสิ่งอ่นใดกดเกณฑการเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบาสุขนทางเสรีเท่าทียัยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสเริฐมีเสรีทางความคิดทินเนตจากุต้องสอง่งแล ในกลาบเทวดาสร้างภาพมายาหลอกลวงให้ลุ่มล้มงมง,งายตายเงาบดบังไว้ ชาชนผู้คนแค้นเด้เศษเนื้อตอบแทนพระเชื่อบุญวาสนาสูตรศักดิ์สิทธิงมงมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศัพท์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับวิสารรา ปัญญาผูค้คนเชิญตัวชูตนเนื้อสิ่งอื่นใดกดเกฑ์การเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบาสนทางเสรีเท่าทียอยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมีเซรีทางความคิดพินิจนจากต้องโซ ประชาชนทั้งพ้องผู้เป็นเจ้าของอำนาจลุกขึ้นท้าประกาศลบเงาปีศาจร้า